คือกูจะเป็น vlogger ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วกูจะไม่ทำอีกแล้วกูเหนื่อย อันนี้ก็คือขอให้กล้า
ใช่ขอให้กล้าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเราแค่กล้าใช้เงินเราก็จะได้ใช้
ตอนนี้นะคะเราข้ามขั้นตอนมาที่การฝากกระเป๋านะคะซึ่ง ฝากกระเป๋ากับร้านเป็นร้านแบบ ร้านเขาเรียกอะไรวะน้องออม convenience store ใช่ ก็คือใบละ5ปอนด์นะคะ แล้วชีก็จะมีการแบบว่าถ่ายรูปไว้ก็คือสามารถ book ในแอปมาได้เนาะแต่ถ้าเราซื้อประกันก็เพิ่มไปอีก5ปอนด์อะไรประมาณนี้ ดู ชุบชุบชุบ กลับมาที่ EP ไหนวะ ไม่รู้ <laughs> เป็นหลังจากที่เราไปไหนลูก หลังจากที่เรา landing นะคะ ก็วันนี้พวกเราก็ เราไปกันคนละ flight เลยค่ะ เมย์อย่างที่เห็นไปเมื่อ EP ที่แล้วไป Etihad ใช่ไหมเพื่อนๆ มีไปกาตาร์มีไปการบินไทย แล้วเราก็ไปเจอกัน เพราะว่ามันลงแบบ ระยะเวลาใกล้ๆกันเลยประมาณ 6-7 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ recap นิดนึงว่าคิวที่สนามบินฮีทโธรนะคะ ก็คิวตรวจคนเข้าเมืองอะเนาะตม.ก็ ของเมย์ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีโดยประมาณนะคะ Terminal 4 เนาะมันลงที่ Terminal 4 แต่เพื่อนที่ไปการบินไทยลง Terminal 2 แป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย แล้วก็คือคนไม่ได้เยอะมากแต่ว่า พวกสายการบินตะวันออกกลางค่ะ มันมี flight ลงใช่ค่อนข้างเยอะน้องก็บอกอยู่เห็นพอเราไปถึงนะคะ เราก็ไปฝากกระเป๋ากัน ซึ่งตอนแรกเนี่ย เรากะว่าเราจะไปฝากกระเป๋าที่อยู่ภายในแบบสถานีไปเช็คราคาดูแล้วมันแบบใบละ15ปอนด์แล้วอย่างเมย์มี2ใบอย่างเงี้ย30ปอนด์30 <gasps> แพงใช่ปะลูก จริง ลูกก็คือลูกหนีไปเลย ประจำเลยอ่ะเมื่อกี้เธอก็นอนอยู่ตรงนี้ตั้งนานอ่ะพอฉันเริ่มพูดเธอลง เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย กินอะไร ดูก่อน กระดาษยา no no Welcome to London นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวสถานีแพดดิงตันนะคะ ดาราที่รับแสดงในวันนี้นะคะ จะมีคุณลูกตั้มนะคะ คุณหนูไก่นะคะ แล้วก็เด็กหญิงออมนะคะ เรามาอยู่ที่หน้าร้านปาปิรันยา ไม่ใช่ปาดิเชีย เป็นร้านแบบร้านลับฝากกระเป๋าอ่ะ คือเหมือนมันเป็นแบบแอร์บิ
ร้านลับเหรอ
มันร้านลับร้านลับเฮ้ยต้องมาร้านลับขอโทษค่ะเรา
ร้านรับ
ไม่ชัด คือที่นี่มันจะมีแบบรับฝากกระเป๋าเนาะก็ถ้าฝากตรงแถวสถานีอ่ะรู้สึกว่าจะ
15
ใบละ
25ไม่
อ๋อ15 ใบละ 15ต่อวัน
15 ใบละ15 ปอนด์ แต่ว่าถ้าเราเข้ามาในเว็บนี้คือเว็บอะไรนะคะเมื่อกี้น้องไกด์
Radical Luggage
Radical Luggage นะคะ ก็คือจะเหลือใบละ5ปอนด์ค่ะ แล้วพวกเราก็คือให้ไกด์จองเป็นหนูทดลองก่อน พอยายไกด์จองเสร็จ พวกฉันก็เลยจอง แต่ว่าเวลาจองเราจะไม่รู้เนาะว่าแบบร้านไหนมันจะแบบ เราจะได้ไปเก็บที่ไหนอะไรเงี้ย
ที่ไหน
มันรู้แต่ว่าโง่
อ๋อแต่มีคนนึงโง่ที่กดจองแล้วแม่งไปเก็บที่อื่นไม่ได้เก็บกับเพื่อนค่ะ ก็คือยายคนนี้ค่ะ ชีกำลังเดินอยู่ค่ะ
ไม่เพราะว่า วันเนี้ยเรามีการถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบมันมีมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยมาทดลองกัน
มึงผิดค่ะ เราไปเจอกับ เป็นเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะที่เขารับฝากกระเป๋าเป็นluggage storage ค่ะก็ชื่อเว็บว่า Radical Storage นะคะเดี๋ยวจะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งตัวนี้มันก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะ เรา มันเหมือนเป็น Airbnb ในการฝากกระเป๋าคือมันจะมีร้านพวกร้านสะดวกซื้ออะค่ะเขาก็จะเปิดรับให้เขามีห้องเก็บของอยู่แล้วถูกปะแล้วแทนที่เราจะทิ้ง space ไปแบบเปล่าๆอะไรเงี้ยเขาก็รับฝากกระเป๋าโดยการแบบเราสามารถคลิกเลือกได้จ่ายตังค์5 ปอนด์เท่านั้นต่อใบนะคะก็เข็นกระเป๋าไปฝากกันได้เลยมันจะมี map ให้เราเลือกว่าเราจะไปฝากตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็สามารถทำได้จากตรงนั้นเลยกด book now ไปแล้วก็ add อีกประมาณแบบ5 ปอนด์นิดๆเพื่อเป็นค่าประกันซึ่งประกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,000 ปอนด์นะคะเขาบอกงี้นะการันตี 3,000 ปอนด์ฉันดูก่อนนะ adding อุ้ย adding 1.4 per bag แค่นั้นเองแล้วก็ choose to cover your luggage with 3,000 pounds นะคะ security guarantee plus free cancellation option if your plan change นะคะอันนี้ นี่ค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านที่2นะคะที่เราจะมาฝากกระเป๋ากันเนาะก็คือชื่อร้านว่าอะไรวะ Le Supermarché นะคะก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านพวกเหมือนแบบคน แขกที่เขามาเปิดร้านพวก convenience store ที่นี่นะคะก็จะรับฝากด้วยก็ลองดูเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะว่าถ้าฝากในสถานีก็คือ15 ปอนด์เด้อต่อใบเสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยอะไร
ปิดประตูด้วย โคตรเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
โคตรโหดอ่ะ
อุ้ยแต่อีคนนั้นน่ารักนะเนาะเมื่อกี้ดุปะ
อีผู้ชายเมื่อกี้อ่ะดู
รอมโดนดุ
เอาเหรอ
ช่วยก็ไปจัดนอกร้านนิดนึง
มันน่ารัก
อ๋อ ไปขวางทางเขาไง
จัดนอกร้าน
แต่เมื่อกี้ตอนที่เราเข็นกระเป๋าไปให้ชียิ้มแย้มนะเพราะฉันสวยแหละฉันว่า
โอ้ต้องยิ้ม4 5 คูณ 4เท่าไหร่แล้ววันนี้
<laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปไหนดีอ๋อเลยเราหาอะไรกินก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเก็บพวก สถานที่ท่องเที่ยวที่เราควรจะต้อง
ใด
ใดๆถ่ายรูปนะคะโอเคไปค่ะ
ๆไปครับ
list แน่นมากวันนี้
list แน่นมาก เริ่มต้นจากกินร้าน local ที่แบบอยู่ดีๆก็เดินเข้าไปโดยยายไก่เป็นคนเลือกนะคะ
เป็น local ที่จานละกี่ปอนด์
เป็น local ที่แบบ
จิ้มถูก
ครับ
จานละ8 ปอนด์
14
แต่ละ
14ยายตั้มโดนไป14ยายไก่โดนไป11นะคะเมย์กับออมหารกันก็คือสบายๆปะเราคนละ 3-4 ปอนด์แต่เรามีน้ำส้มแล้วเรามีชีสชีสอร่อยมาก
บูเวล
บูเวลชีสนะคะเดี๋ยวเราไปไหนกันนะคะตอนนี้เราเข้าวัง
เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เนี่ยพวกมึงก็เล่นไง แล้วกูจะตัดออกไง เราจะไปที่พระราชวัง Buckingham Palace นะคะ ข้างๆกันใกล้ๆกัน
เวสต์มินสเตอร์
Westminster แล้วเราก็จะไป
ช่วงสาระแพนกล้องไปทางนู้นไม่ต้องแพนกล้องมาทาง
ช่วงสาระอ๋อช่วงสาระก็คือกล้องทางนี้ แล้วไปแล้วเราก็จะเจอคุณเบน คุณบิ๊กเบนนะคะ เขาก็จะตั้งอยู่แถวๆนั้น เราก็จะเก็บพวกสิ่งที่ควรจะต้องถ่ายรูปเมื่อมาลอนดอนให้ครบ ก็ไม่ครบหรอกก็อาจจะต้องมีพรุ่งนี้อีก2 วัน 3 วัน แล้วก็พอเราฝากกระเป๋าอะไรเสร็จเราก็ไปทานข้าวกัน ซึ่งไปทานข้าวเนี้ยเราก็เลือกร้าน local เลยเดินเข้าไปเหมือนแบบ เราหิวกันมากอีกนิดนึงจะตีกัน อ่ะก็เลย เลือกเดินเข้าไปเลยค่ะร้านนึงอ๋อบริเวณที่เราไปนะคะที่ไปทานข้าวกันมันจะอยู่หลัง Harrods นะคะ ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเบล ฉันชื่ออะไรฉันจำไม่ได้ เบลอะไรอะเบลกราเวีย
Belgravia.
ซึ่ง area นี้เต็มไปด้วยคนแบบ คนรวย ตะวันออกกลางที่รวยคือแบบโอ้ยเยอะไปหมด รถ G Class Maybach S Class อะไรนะคะ โอ้ คุณพระคุณเจ้า เขาไปเอาเงินมาจากไหนกันวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไปตรงนั้นจะมีคาเฟ่คิซึเนะอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็หลังจากทานอาหารเราก็ไปแวะที่คาเฟ่คิซึเนะกัน แต่ว่าคาเฟ่คิซึเนะตัวนี้มันจะอยู่ที่พันทิช โอ้โห แม่งชื่ออ่านยากชิบหาย ตึกอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยไปดูอ่ะ ขึ้นรูปให้ แล้วก็อยู่จะเห็นเองก็คือเป็นตึกนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีร้านพวกแบบ select shop หลังจากนั้นแล้วเราก็คือเราสู้ชีวิตกันมากสำหรับวันแรก หน้าพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาจะมีเปลี่ยนการ์ดเขามีกี่รอบพี่ไก่
รอบเดียวครับ
หนึ่งรอบเดียว 11 โมงนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เห็น บักกิงแฮมก็เป็นที่ประทับนะคะที่อยู่ของควีนอลิซาเบธนะคะ ก็อุ๊ยถ้าใครดู The Crown ก็อาจจะอินเนาะก็เราก็ไปเดินดูวนๆกันว่าแบบตอนที่มันมีคนปีนเข้าไปมันเข้าไปยังไงวะ ซึ่งมันจะมีตอนหนึ่งใช่ไหมที่มีคนปีนเข้าไปอยู่ในห้องกับควีนไปนั่งคุยกับควีนเออแปลกดีแบบปล่อยเข้าไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็อีกแล้วอย่างที่บอกว่าเรา ไม่ค่อยคิดอะไร เราเดิน เราก็เดิน <laughs> จากตรงบักกิงแฮมอะตัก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 ไปเวสต์มินสเตอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ Westminster Abbey นะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าข้างในเป็นอะไร ข้างในไม่น่าให้ถ่ายรูปได้ปะไม่ค่อยเนี่ยเออ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไร เพราะฉะนั้นน้องออมจำด้วยนะคะ
ใน part ของ
ก็คือใน part ของความรู้ต่างๆนะก็จะมีคุณน้องออมน้องกูอยู่ไหนละอ๋อโอเคอยู่นู่นนะคะอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักตัวละครพระเอกของเรื่องในวันนี้คุณตั้มสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บชาวโซเชียลนะครับ
เออตายตายตาย
กลับเข้าสู่รายการ
ไม่มีชื่อรายกา
เดี๋ยวไป insert ชื่อเอาหรือว่าโหวตเข้ามาได้
รเดี๋ยวไป insert ชื่อเอา คือยายตั้มเนี่ยนะเขาเป็นคนที่ เราวิเคราะห์กันว่าเขาเป็นไบโพล่าเพราะเขามีช่วงที่เขาแบบไม่อยากพูดกับใครเงียบเหนื่อยๆ
เป็นไบโพล่า อ่า
แล้วก็มีช่วงที่เขาแบบสดใสร่าเริงและใช้เงินเยอะมาก
เออเช่น
ใช้เงินเยอะแค่ไหน เขาซื้อรถ2 คัน ภายในระยะเวลาแบบประมาณ4 เดือน เขาซื้อมึงซื้ออะไรก่อนนะ HR
นิสสันคิก
ไม่ใช่
มีจองไว้ก่อน
HRV จองไว้ก่อนก็คือซื้อแหละ แล้วนิสสันคิกออก ที่ซื้อนิสสันคิกมึง เราไม่แค่นั้นระหว่างที่จะก่อนจะซื้อนิสสันคิกชีออกบัตรโกของการบินไทย
Welcome to Royal Orchid Service.
ก็คือ
กี่แสนนะ
350,000แต่ว่าก็คือไม่ได้ว่ามีเงินแต่ว่าเรามีความ
350,000
กล้าที่จะใช้เงิน
เรามีความกล้าเพราะฉะนั้น
เออ
ไม่เกี่ยวว่าเรารวยหรือเราไม่รวยขอแค่เรากล้า
ใช่ไม่เกี่ยวกล้าเออเป็นข้อคิดในการมาถึง
ในการใช้เงินนะคะ เออ
ที่เราอยากจะฝากไว้ให้คุณผู้ชม
ถามว่าพูดเลยว่าพี่ตั้ม
ใช่
อันนี้ก็คือขอให้กล้า
ใช่ขอให้กล้าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเราแค่กล้าใช้เงินเราก็จะได้ใช้ นี่
เออก็จริง
ถูกปะ
ไปดีกว่าป่ะเข้าแล้ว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 ซึ่งตรงเวสต์มินสเตอร์เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเขา
โอเค
จะไม่ได้ให้ ถ่ายรูปแต่ว่าปรากฏว่าเข้าไปข้างในแล้วคนก็ถ่ายรูปเยอะก็เลยเก็บภาพมาบางส่วนนะคะก็มีข้อมูลมาฝากนิดนึงขออ่านนะจ๊ะเพราะว่าก็จำไม่ค่อยได้ Westminster Abbey นะคะจริงๆเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ960 อันนี้จำได้โดยเป็นเขาเรียกอะไรนักบวชชื่อว่าเบเนดิกต์ซึ่งเขาก็สร้างขึ้นมาตอนนั้นอุ้ยนี่ยังไม่มีสุโขทัยเลยจ้ะสมัยนั้นจ้ะเก่าแก่มากแต่ว่าหลังจากนั้นอีกประมาณก็เป็น100 ปีเหมือนกันนะในปี1245ป่ะ124ฉัน1245นะคะก็พระเจ้าเฮนรี่ที่3นะคะเขาก็เลยโปรดให้สร้างขึ้นมาเป็นแบบจริงๆจังๆเลยแล้วก็เป็นโบสถ์แบบโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษเลยนะคะแล้วก็ถือว่าตอนนี้คือโบสถ์ตัวนี้ก็ เป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในอังกฤษเลยทีเดียวนะคะโบสถ์นี้ก็จะใช้เป็นสถาน ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆมากมายนะคะรวมถึงพิธีราชาภิเษกนะคะของกษัตริย์ในอังกฤษหลายๆองค์เลยแล้วก็ยังมีถ้าเราเห็นผ่านๆตากันอาจจะเห็นในรูปแบบประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีพิธีอภิเษกสมรสนะคะระหว่างตอนนั้นยังเป็นเจ้าหญิงอยู่เนาะเจ้าหญิงอลิซาเบธแล้วก็เจ้าชายฟิลิปนะคะซึ่งก็คือควีนอลิซาเบธตอนนี้นี่แหละเนาะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพิธีที่อันนี้เราเกิดทันนะคะก็คือเป็นพิธีพระบรมศพของเจ้าฟ้าเจ้าเขาเรียกอะไรเจ้าหญิงไดอาน่าไม่ใช่เจ้าฟ้าเจ้าหญิงไดอาน่านะคะก็ยังไม่พอที่นี่นะคะเขาก็ยังเป็นที่ฝัง ศพพระบรมศพของกษัตริย์ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์มากมายเลยของอังกฤษนะคะ ซึ่งเดินเข้าไปตามทางเนี่ยก็จะคือแบบ อ๋อแต่เดินเข้าไปตามทางนะจะไม่ใช่เป็นศพของกษัตริย์ศพของกษัตริย์เขาก็จะมีที่เก็บของเขานั่นนี่นู่นโน่นสวยงามอะไรเงี้ย ตั้งใจทำแต่ว่ามันจะมี ศพของคนดังๆมากมายนะคุณไม่ว่าจะเป็น เซอร์ไอแซคนิวตันแล้วก็สตีเฟนฮอว์กิงก็คืออยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ มีชาลส์ดาร์วินด้วย แล้วก็มีเนลสันแมนเดลานะคะ คนที่เขาได้รับรางวัลโนเบลนะคะ ก็อยู่ที่นี่มากมายคือเราเดินไปตลอดทางอะ่ะก็เรียกว่าแบบ เหยียบไปหมดอะ แต่ว่ามันจะมีอยู่หลุมศพหนึ่งนะคะ ที่เขาจะไม่ให้ใครเหยียบเลย ซึ่งเป็นหลุมศพของ ทหารนิรนาม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เป็นทหารที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ เอาไว้เพื่อระลึกถึงความโหดร้าย การเสียสละที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันนี้ที่ฉันฟังมาที่ฉันจับใจความได้นะ ฉันไปแอบยืนแอบฟังไกด์เขาพูด <laughs> ซึ่งก็ฟังมาบางส่วน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ที่โบสถ์เขาจะมี audio guide ให้ค่ะ คือเขาก็จะให้เรารับ เขาก็จะทำมาถามเราแหละว่าแบบ where you from? I mean, like, you definitely don't have my language. I'm from Thailand. So oh, okay, that's far away. เราก็ให้เราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมึงถามกูทำไม ก็มาฟังซึ่ง ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเราจะหลงหรือว่าอะไรเขาจะมีroute ให้เราเดินนะคะ ห่วงอย่างเดียว <laughs> ห่วงว่าสิ่งที่มันพูดที่ฟังมาเนี่ย มึงจะจำไม่ได้ค่ะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ ใครที่อินกับประวัติศาสตร์อังกฤษ หรือว่าแบบพวกสถาปัตยกรรมแบบโกธิก หรือว่าสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเข้าใจแล้วก็ชอบมากๆ ซึ่งอย่างเมย์เนี่ยอ่าน ไม่เรียกว่าอย่าเรียกว่าอ่านเลย ดูซีรีส์ที่มันแบบเป็นพวกแบบประวัติศาสตร์อังกฤษทิวดอร์อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยจะแบบอ๋อคนนี้อ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ ไม่ได้ดูมาก็ มันเสียค่าเข้าเหมือนกันนะ20กว่าปอนด์เหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ากี่ปอนด์เนาะก็ เวทเอา โอ้ต้องปรับมุมกล้องเลยมืดมากก็คือว่าเมื่อกี้เมมเต็มแล้วกว่าจะ transfer ทุกอย่างได้ก็คือ ชีวิตอะเนาะฉันก็คือไม่ได้มีคือไม่ได้มีตังค์แต่ว่าก็คือตอนนี้เงินก็คือหมดไปแล้วเพราะว่าใช้ไปเยอะมากที่ลอนดอน <laughs> อ่ะก็อัปเดตต่อนิดนึงนะคะ พูดถึงว่าหลังจากที่เราไปเวสต์มินสเตอร์เนาะก็คือเข้าไปกับตั้มแล้วก็น้องออมนะคะ เข้าไปเดินดูอินกับประวัติศาสตร์เดินออกมาใกล้ๆกันค่ะ ก็จะมีสามารถมองเห็นได้ก็คือเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะ ก็อันนี้โชคดีที่ช่วงที่เราไปเขา renovate เสร็จพอดี ก็เดินไปถ่ายรูปที่บิ๊กเบนกันนะคะ ซึ่งใครมาก็จะต้องมาเช็คอินที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามบิ๊กเบนแล้วก็ตรงข้ามฟากแม่น้ำเทมเหมือนกันนะคะ ก็จะมีลอนดอนอายเราไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้จะขึ้นทำไม โอเคดูว่าตรงนั้นมี London Eye นะ โอเค ฉันก็บิ๊กเบน การที่เราจะถ่ายรูปที่บิ๊กเบนจริงๆคือคนจะเยอะมากบนสะพานตรงนั้นนะคะ ก็ เลือกเอาจะอยู่ถ้าอยากจะถ่ายจากบนสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วถ่ายกลับมา มันจะสวยกว่า มันจะเห็นเหมือนแบบเห็นถนนเห็นรถ บางทีถ้าเกิดมีรถเมล์สีแดงวิ่งผ่านมารถเมล์สองชั้นของเขาอะไรเงี้ยบัสวิ่งผ่านมามันก็จะได้มีรถด้วยมีเจ้าคุณบิ๊กเบนด้วยอะไรเงี้ยต้องเรียกคุณเป็นคุณนะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งที่ vlogger หรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนไปก็คือข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นมองกลับมาก็จะเห็นตัวParliament Westminster นะคะ แล้วก็เห็นตัว Big Ben เต็มๆเลย ก็ถ่ายรูปตรงนั้นได้ ซึ่งรูปก็จะเป็นประมาณนี้ขึ้นให้ดู นะจ๊ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็ไปทานข้าวกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็น a must ที่เมย์ต้องกินจริงๆที่ไทยมีเหมือนกัน Burger Lobster นะคะ lobster มันดีมากจริงๆคุณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Burger Lobster สาขา Bond Street นะคะอาหารก็ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ ก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์และ lobster
ถูก
ตามชื่อร้าน ตามชื่อร้านที่เมืองไทยก็มีแต่ว่าทำไม ก็คือต้องมากินที่นี่จ้า เพราะว่าเป็น origi นะคะ ก็จะมีเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ lobster ก็จะมี lobster เป็นแบบ grill แล้วก็เป็น steam นะคะ ก็เลือกเอาส่วนตัวแนะนำเป็น steam เพราะว่ามันจะแกะง่ายกว่า แต่ว่าถ้าชอบ grill ก็ไม่เป็นไรก็เอาตามศรัทธาทุกคนอาจจะเห็นรอยตรงนี้ก็คือไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วมันช้ำอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้โดนผัวตีหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะ ก็แล้วก็มีเราจะสั่ง lobster roll เพราะว่าเราชอบมันแกะเนื้อมันเป็นเนื้อทั้งตัว แล้วมันก็แบบมาแล้วใช่นะคะ เฮ้ยเขามีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นนะเว้ย Like the have the beef burger, katsu burger, wagyu burger, lobster quinoa salad อันนี้ก็คือเป็นเมนูใหม่แล้ว มันก็ควรจะใหม่บ้างอะเนาะ ใครจะมาขาย2-3เมนูตลอดชีวิตไม่ได้ปะ โลกมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว นักแสดงทำหน้าดีๆ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เวอร์มากเวอร์
อร่อยจริง
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยมากครับ
กุ้งคือแน่นแล้วแบบชุ่มน้ำมาก
สุด
แต่คำแรกคือรู้เลยแบบกลิ่นทะเลออก
ๆกลิ่นทะเล หลังจากกินเบอร์เกอร์ lobster เสร็จนะคะ ก็จะประมาณ2 ทุ่มจริงๆ เราโทรสั่งไม่ใช่เราโทรสั่ง เราต้องโทรจองก่อน ไม่ใช่โทรจอง เราเหมือนจะมีในเว็บอะค่ะ เราอีเมลไปส่ง เรากรอกก็ไปจองก่อนนะคะ จริงๆมันอาจจะต้องมีbooking นิดนึง เพราะเราไปกันหลายคนเนาะไปกัน8คนเผื่อเขาไม่มีตรงไม่มีโต๊ะอะไรเงี้ย เราก็ไปเอากระเป๋าที่ร้านที่เราฝากไว้เมื่อเช้านะคะ ซึ่งก็ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็เดินลากกระเป๋ากันไปที่บ้านที่ Airbnb ค่ะขณะนี้เวลา2 ทุ่มกว่าแล้วจ้า ลูกทัวร์ก็กำลังขนของกลับบ้านกันนะคะ เราได้จอง Airbnb ไว้นะคะ
ที่111ฝั่งเนี้ยเลขที่
อุ้ย 112
อุ้ย
เฮ้ยมึงไม่มี112จริง
ไม่อันนี้มันเลขที่
อ๋อ โอเคนึกว่าไม่มี112
ไม่มีก็ดีดิ
ก็ไม่มีโอ๊ย ที่นี่มันไม่มีป่ะแต่ที่อื่นไม่รู้
ที่ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ ฉันไหว อันนี้ก็แค่19โลทำไมฉันจะไม่ไหว ฉันไหวอยู่แล้ว ฉันไหวอยู่แล้วจ้า19โลก็ธรรมดาปะ มึงไม่ต้องสารแนมาช่วยค่ะกูทำได้ <laughs> ตามเนี่ยถุงนี้เราแค่เอาออกมาเราก็สะพายก่อนเนี่ยเห็นปะ แล้วเราก็ มันคมอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากอยู่แล้วเนี่ยปั๊บมาขึ้นมาปึ๊บแล้วเราก็มาปั๊บตรงนี้ค่อยๆตอนนี้ตอนขึ้นสบายอยู่แล้วแต่ว่าตอนลงเราก็ให้มันไหลลงมาให้มันแบบใช่ปะ มันไม่เหนื่อยเลยไอ้ป้ามันจะบอกให้ ทำไมมันเพิ่งทำความสะอาดมันต้องทำเสร็จตั้งนานแล้วปะ
เช็คอินบ่าย 3อ่ะตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะ
ตอนนี้ 3 ทุ่มมึงยังถูห้องกูเลยแต่เมื่อเราชีดูนะกูว่ามันมานอน
เออ
ชีแมวนอน มีมายูจิโก
ก็เจ้าของบอกว่าที่ถึงแต่บ่าย 3แล้วไม่ใช่เหรอ
4 โมงป่ะที่ฉันเขาถามกัน ก็ไม่ได้ยากเห็นไหม
ไม่ช่วยนะก็สั่งเองนะ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉันฉันทำได้เห็นปะ Airbnb นี้เมย์เป็นคนไปเจอนะคะซึ่งตอนแรกจริงๆเราจะไม่ได้พักที่นี่แต่ปรากฏว่า เราจองไปอีกที่หนึ่งจองกับ Agoda แล้วน้องที่เป็นคุณลูกไกด์อะค่ะคุณหนูไกด์เขาคือเหมือนแบบเอาที่อยู่ไป search ไปเช็คคือมันไม่มีรีวิวอะไรเลยแล้วก็แบบแม่อันเนี้ยงบการเงินก็ไม่มีอะไรมึง กูปวดหัวโอเค cancel นั้นๆโชคดีที่เราจองไปแบบเหมือนแบบ cancellation fee อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีค่า cancel อะไร cancel นั้นๆแล้วก็มาเจอบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้นะคะอยู่ใกล้สถานีแพดดิงตันมากๆคือจริงๆถ้าออกทางออกที่มันถูกอ่ะมันจะเดินแป๊บเดียวเลยข้ามถนนแล้วเดินลงมาแบบ ไม่กี่ร้อยเมตรอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายปุ๊บปั๊บปั๊บถึงต้องบอกก่อนว่า ชาวอังกฤษเขาไม่ค่อยมีแอร์กันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบพวกบ้านไม่มีแอร์หน้าร้อนมันร้อนมากมันอยู่กันยังไงวะก็คือจะมีพัดลมให้แต่โอเคอากาศตอนกลางคืนมันไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ยบ้านนะคะก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็เป็น unit หนึ่งเป็นห้องห้องหนึ่งมี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะมีครัวมุมครัวแล้วก็มีมุมนั่งเล่นบ้านมัน feel มัน homey มากๆนะคะแล้วแต่ว่าข้อเสียที่มันอันนี้หมายว่าทุก Airbnb แหละเจอปัญหานี้ก็คือ มันไม่มีลิฟต์แล้วก็ กระเป๋าเราหนัก เราก็ต้องขนขึ้นไปนะคะ อาจจะต้องเตือนคนที่แบบพกของไปเยอะกระเป๋าเยอะๆ เดินทางคนเดียวผู้หญิงชะนีตัวเล็ก ตัวเท่ากระเป๋าเหมือนกู ลองเช็คดีๆว่าห้องเขาอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้อยู่แค่ชั้น2ลากขึ้นไปนิดเดียวนะคะ ก็ตอนเอาลงมาก็ ดิฉันค่อยๆไถลง <laughs> ไม่ได้เก็บภาพตอนเอาลงมาแต่ว่าตอนขึ้นไปก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น happy กับบ้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่จ้า ขึ้นมาแสงสว่างปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันแบบ real ๆไม่ให้มันตั้งตัวนะคะ เพราะจริงๆเมื่อคืนเรามาถึงกันแบบดึกแล้วก็เลยไม่ได้ room tour แล้วก็คือเหนื่อยอ่อมงออ่อมเหนียวงอมเหนียวมากสุดๆอาชิบหายละนั่นแหละอันนี้ ห้องหลังอะไรชั้นห้า Good morning room tour is on baby อ่ะไปไหนกันหมดอะตรงนี้เข้ามาก็จะมีที่เก็บรองเท้านะคะ บ้านเราสะอาดเรียบร้อยมากตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนของห้องนั่งเล่น มีครัวซึ่งมีครบทุกอย่าง เก้าอี้ที่พวกเราไว้ทำงาน การบ้านต่างๆ การบ้านว่ะ ตรงนี้จริงๆจะไม่มี แต่เราไม่มีที่ตากผ้านะคะ เราเลยต้องเอามาตรงนี้ แล้วก็คุณกายสวัสดีค่ะ คุณกายก็คือรับประทานสตรอเบอรี่อยู่เบอรี่ที่นี่ดีมากเวอร์ จริง แล้วก็มาทางนี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอนหนุ่มๆ ก็คือ real ๆไปเลย มีอะไร ไม่มีกางเกงในตากไว้เป็น happy พอ ที่ก็มีหน้าต่างตรงนั้นนะคะ แล้วก็เดินมาต่อมาจะมีห้องน้ำต้อง room tour ตอนตั้มอาบน้ำปะไม่ต้องเนาะ <laughs> แล้วก็มีห้องสาว ห้องสาวก็คือมีการแบบว่ากางเสื้อผ้าสุดฤทธิ์แล้วก็มีสาวแต่งหน้าอยู่ข้างในหนึ่งนะคะ มีที่ผิงไฟหลอกๆเขาเรียกอะไรวะฉันจำชื่อไม่ได้ มันมีชื่อเรียกแบบอีเนี้ยอีเนี้ย ก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่างข้างนอกก็จะแบบอับๆหน่อย แต่ว่าก็อากาศมันดีอะเนาะทำไงได้อะเรานอนที่นี่กันสำหรับ room tour ก็ประมาณนี้จ้า มืออันนี้คือแค่กินข้าวไม่ได้กินเหล้าทำไมดีดกันขนาดนี้งงมาก อันนี้คือธงอะไม่ใช่อาเซียนด้วยยายไกด์อะไรเนี่ย
นู่นอาเซียนอยู่นู่น
อ๋อมีอีกเหรอ
มี EU มีอาเซียน
ไม่แต่อาเซียนไปแล้วไม่ใช่เหรอมีก็คือ
อาเซียนก็มีหลายประเทศ
มีอาเซียนรวมใจอาเซียนมึงละเพลงเนี้ยเขาชาติอื่นจะร้องได้ปะมันมีภาษาอื่นปะ
มันมี
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
หลายภาษา
sorry ไง
อ่ะสามสี่อาเซียนรวมใจอาเซียนก็มารวมใจ
อาเซียนรวมใจอาเซียนรวมมารวมใจ